สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่กับคุณหน่อยนะครับนะครับวันนี้คุณหน่อยจะมาช่วยเราในส่วนของการ ติดตั้งปั๊มนะครับวันนี้เราเจอปัญหาคือปั๊มที่เราใช้อยู่ประจำเนี่ยนะครับเกิดปัญหา นะครับตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนปั๊มใหม่ก็เลย คิดได้ว่าเอ๊ะไหนๆเราจะติดตั้งปั๊มใหม่เนี่ยวันนี้เราก็เลย จะบันทึกเทปไว้ให้นะครับให้กับ พี่น้องเกษตรกรหรือเพื่อนๆช่างนะครับได้ได้รับชมนะครับวันนี้ปั๊มที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยเป็นซุปเปอร์ปั๊มนะครับซุปเปอร์ปั๊ม สามแรงสามนิ้วนะครับสามแรงสามนิ้วแล้วก็เป็นระบบ three phase นะครับเดี๋ยวตัวเนี้ย เราจะทำการ เขาเรียกอะไรนะคุณหน่อยรื้อทั้งหมดก่อนนะรื้อรังออกก่อนแล้วก็จะทำการติดตั้งนะครับในส่วนนี้อ่ะเดี๋ยวมาช่วยกันครับจัดการเลยครับ อ๋อไม่ต้องหรอกตอกไว้แล้วเอาเปิดได้เลย แหมไร้กาจจริงๆ นะครับอ่ะตอนนี้เวลาอยู่ในรังรังไม้อย่างนี้นะครับเขาจะมีน็อตยึดมาสองตัวข้างล่างนะครับเราจะเอาน็อตยึดออกก่อนนะครับ อืมมาดูมาดู อ่าเดี๋ยวถอดน็อตเบอร์อะไรครับเนี่ย
เบอร์สิบสาม
เบอร์สิบสามนะครับเบอร์สิบสาม ถอดน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่าถอดน็อตออก ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า พอเราถอดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้อง อ่าถอดหน้าแป้นเลยทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ยกไปวางตรงโน้นเราถอดหน้าแป้น นะครับ เดี๋ยวเราต้องการผู้ช่วยอีกหนึ่งท่านนะครับ เตรียมพร้อมแล้วฮะรอเลยนะครับ อ่านะครับถอดน็อตอันนี้เบอร์อะไรฮะ
เบอร์ยี่สิบสี่
เบอร์ยี่สิบสี่อ่า หน้าแป้นทั้งทั้งสองด้านนี้เท่ากันไหมเหมือนกันไหม
เท่ากัน
เท่ากันเนาะอ่า ไม่กลัววางสลับไงไม่ไม่ไม่อะไรใช่ไหม
อ่าไม่เป็นไร
มีน้ำหนักไหม
พอได้
พอได้เลยนะฮะ ไม่ไม่ไม่เออหมายถึงปั๊มหมายถึงปั๊ม นะครับอ่าตอนนี้เราค่อยๆถอดน็อตออกก่อน พยายามที่ถอดออกไม่ใช่อะไร ลดน้ำหนัก นะฮะมีน้ำหนักมาก อ่าใกล้ละใกล้ละ นะครับถอดสี่ตัวออกให้เรียบร้อย อ่าตอนนี้ต้องการผู้ช่วยแล้วนะฮะผู้ช่วยมา ผู้ช่วยมาไหวไหมเนี่ย นะครับเราจะยกจากตรงนี้นะครับไปตรงโน้นเราจะเอาออกจากรังก่อนไหม หรือยังไงครับ
อึบเลย อึบเลยนะ
อึบเลยก็ได้ครับโอเคครับ ไม่ต้องกังวลถุงนะเออยกไปเลยถุงเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอ่ะไปเลยครับเอาไปวางให้เข้าที่ก่อนนะครับ ดีมากครับอ่าฉีกถุงออกครับ เนื่องจาก มาติดตั้งที่เดิม น็อตมีอยู่แล้ว
ครับ
ต้องยึดให้แน่นไหมครับ
แน่น
อ่าขยับครับขยับ อ่านะครับ ยึดให้แน่นเลยครับ อันนี้แก๊สเก็ตแก๊สเก็ต นะครับหรือปะเก็นนั่นเอง รู้ไหมว่าแก๊สเก็ตมาจากไอ้ปะเก็นนี่มาจากคำว่าแก๊สเก็ต นะรู้ยังรู้ยัง
เพิ่งจะรู้นี่แหละครับ
อ่า นี่แหละเขาเรียกแก๊สเก็ต
แต่ผมเห็นมันเป็นเหมือน
ปะเก็นนะ
ยาง
ยางใช่ไหมโอเค อันนี้เป็นหัวกะโหลกนะครับตัวเก่านะครับอ่ามาดูว่ามาตรวจสอบว่ายังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่เป็น บานพับ อ่าเป็นรุ่นบานพับตัวนี้น้ำจะดูดขึ้นดีแต่การจัดเก็บน้ำเนี่ยไม่ดี นะครับไม่ดีอันนี้ก็ต้องกรอกน้ำทุกครั้งที่จะใช้ตรงนี้จะเป็นเกลียวนอกนะครับตัวเกลียวนอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะตัดเกลียวออกไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ทากาวเรียบร้อยเรียบร้อยแน่นดีนะครับมาดูตรงนี้ครับ ในส่วนของ ช่วงนี้จะทากาวทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นเกลียวนอกที่ขันกับหน้าแปลนนะครับ ตรงเนี้ย เห็นไหมฮะถ้าเราไม่ตัดเนี่ยมันจะชนมันจะยันเราก็จะตัดเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ หน้าแปลนที่จะมาสัมผัสกับตัวประเก็นนะครับอ่าตอนนี้ตรงนี้สำคัญนะครับตัวนี้เป็นในส่วนของ สามทางกรอกน้ำ สามทางกรอกน้ำตัวนี้เราจะมีบอลวาล์วกรอกน้ำเต็มแล้วก็ปิดนะครับแนะนำ นะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็ ควรทำนะครับควรทำตัวนี้ไว้นะครับเพื่อเวลากรอกน้ำอ่ะตอนนี้เวลาติดตั้งครับมาดู นี่ติดตั้งลงไปนะครับ อ่าใส่ร้อยเข้าไปครับ ใส่ตัวเมียไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ให้ครบสี่ตัวก่อนนะครับตรงนี้ นะครับมือเริ่มจะแข็งๆนะดูอาการแล้วเริ่มจะแข็งได้เวลา นะฮะ
มือสั่นเนี่ย
อืมแน่นทุกตัว แน่นทุกตัว แน่นทุกตัวเสร็จนะครับในทางดูดเรียบร้อย นะครับ อันนี้ น้ำออกนะครับมาต่อเลย นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย นะครับ เมื่อแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต่อท่อทางออกไปจะเอาไปไหนก็เอาไป นะครับมาเอาท่อมา นี้เราดูดอยู่ในถัง นะครับ เป็นการไว้ทดสอบ นะครับขั้นตอนต่อไปเป็นการกรอกน้ำนะครับอ่าคุณหน่อยครับกรอกน้ำครับ เนี่ยกรอกให้เต็ม นะครับกรอกให้เต็ม ให้เรียบร้อยนะครับ ระบบปั๊มน้ำนะครับที่เป็นระบบสามร้อยแปดสิบนะครับ โวลต์เนี่ยเวลาเราจะมาต่อใช้กับโซลาร์เซลล์เนี่ย เราจะมีวงจรตรงนี้นะครับที่จะเห็นเนี่ยนะครับ เปลี่ยนจาก star เป็นเดลต้านะครับสามร้อยแปดสิบเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับในส่วนของตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราก็จะเอาสายสามเส้นนี้นะครับสอดเข้าไป นะครับ แล้วก็จะต่อ ให้เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไล่ต่อสายวงจรให้เรียบร้อย
ไล่ล่าง
ในการต่อสายนะครับให้ดู ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง เป็นเกณฑ์นะครับอ่าตรงนี้ U นะครับเราให้เป็นสีดำในที่นี้สีดำไม่มีก็คือสีฟ้า นะครับ ใส่เข้าไป ขันให้แน่นตึงมือนะครับ หลายคนขันไม่ตึงมีปัญหานะครับ V นะครับ ตึงมือ W นะครับ โอ้โหหล่น นะครับไม่เป็นไรใส่ใหม่ได้ แต่ถ้าล่วงน้ำจบ หนึ่งสองเออแน่น แน่น แน่นแล้วก็ตรวจข้างบนด้วยนะครับว่าแน่นไหมอ่านี่ยังขันได้อีก อันนี้ขันได้อีกหน่อย อ่าแน่นหมดแล้ว ครอบปิดให้เรียบร้อย นะครับกันน้ำ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะต่อใช้งาน ปั๊มซุปเปอร์ปั๊มนะครับสามนิ้วสามแรงตัวนี้กับอินเวอร์เตอร์ ของแดดดีนะครับรุ่น A Series ครับเดี๋ยวเราก็ไปตามชมกันนะครับ เมื่อเราทำการติดตั้งปั๊ม ซุปเปอร์ปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาต่อใช้งานกับอินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ปั๊มเดิมที่เป็นสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับเราเปลี่ยนวงจรจาก star เป็นเดลต้าเรียบร้อยนะครับตอนนี้พร้อมที่จะใช้งานกันในระบบอินเวอร์เตอร์นะครับของแดดดีรุ่น A Series นะครับมาดูการต่อใช้งานกันครับ ในการต่อใช้งานนะครับเราจะเอาโหลดนะครับเอาสายจากโหลดมาก่อนครับ อ่าจะเอาสายจากโหลดต่อเข้าไปในตัวอินเวอร์เตอร์ครับมาดูครับ ใส่จากข้างล่างเข้าไปเลยครับ อ่าจะมี mark ไว้เสร็จเลยนะครับ นะครับ U V W ใส่เข้าไปเลยฮะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้เห็นชัดๆนะครับอ่าเจ้าหน้าที่ใส่ไปก่อน อ่ะดูนะครับ น้ำเงิน เทาน้ำตาลครับ U V W นะครับเรียบร้อยครับ ต่อไปครับเอาไฟการไฟฟ้าเข้าร่วมครับ เราจะเอาไฟการไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับอ่ะเอาไฟการไฟฟ้าเข้าร่วมครับ ไฟจากการไฟฟ้าเราจะเข้าหัวเบรกเกอร์ เอ ซี ได้เลยนะครับ อ่าลองดึงดูครับ แน่นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ อ่ะตอนนี้ ไฟการไฟฟ้ามาแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ ก็เหลือในส่วนของ jumper อ่ะมาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆ ในส่วนของ jumper ข้างในที่มีสาม jumper นะครับตอนนี้เราจะถอดออกไปหนึ่ง jumper แรก อันนี้ปกติเวลาเรารับอินเวอร์เตอร์ไปใหม่ๆนะครับ จะมี jumper ทั้งหมดสาม jumper ด้วยกัน jumper ที่หนึ่ง jumper ที่สอง jumper ที่สาม เนื่องจากระบบที่เราจะใช้งานเนี่ยเป็นสาเป็นจากสามร้อยแปดสิบเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับเราจำเป็นต้องเอาตรงนี้ออก jumper ตัวสุดท้ายออกครับ ออกไปเลย jumper ตัวแรกเอาออกครับ ออกไปเลยจะเหลือแค่ jumper ตัวที่เป็น tank common เท่านั้นนะครับที่ยังคงอยู่นะครับนอกนั้นเราเอาออกทั้งหมด นะฮะจะเห็นว่า ในส่วนตรงนี้สายของปั๊มเข้ามาแล้ว ในส่วนของ ไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับตัวนี้โซลาร์เซลล์จะเข้าแล้ว โซลาร์เซลล์นะครับ จะมีบวกกับลบนะครับมาจากแผงอนุกรมมาสิบแผ่นนะครับเดี๋ยวจะมีภาพในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์ที่ต่ออนุกรมให้ดูด้วย ก็เสียบเข้าไปครับ เรียบร้อยนะครับไฟโซลาร์เซลล์ไฟการไฟฟ้า สายไฟที่ไปที่ปั๊มนะครับเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูการเปิดใช้งานกันครับ ขั้นตอนในการเปิดใช้งานนะครับ อินเวอร์เตอร์ A Series นะครับกับปั๊ม ซูเปอร์ปั๊มนะครับสามนิ้วสามแรง Three Phase สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เราเปิดในส่วนของเบรกเกอร์ ดี ซี เบรกเกอร์ กันดูด เอ ซี เบรกเกอร์ เอ ซี นะครับเปิดครบสามเบรกเกอร์เรียบร้อยนะครับ ไฟจะแสดงนะครับ เอ ซี พี วี Hybrid นะครับตรงนี้ไฟจะติดขึ้นมานะครับ แล้วก็ถ้าเราเปิดใช้งาน นะครับ จะได้ยินเสียงเช็คสามครั้งนะครับ แล้วปั๊มก็จะรัน นะครับน้ำก็จะไหลนะครับ เป็นอันว่าเสร็จนะครับขั้นตอนนะครับ ก็แค่นี้เองครับสำหรับการใช้งานเดี๋ยวเราไปชมภาพกันครับ จะเห็นได้ว่านะครับการใช้งานในส่วนของปั๊มน้ำซุปเปอร์ปั๊มนะครับกับอินเวอร์เตอร์นะครับของแดดดีนะครับรุ่น A Series เนี่ย สามารถใช้งานได้ง่ายได้นะครับแล้วก็ติดตั้งง่ายนะครับ มีข้อสอบถามนะครับเพิ่มเติมหรือการออกแบบระบบในส่วนของการใช้งานปั๊มน้ำนะครับ สามารถสอบถามได้นะครับแล้วก็ติดต่อมาทางเราได้นะครับเราจะมีเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ติดต่อให้นะครับแล้วก็ติดตามผลงานของเราได้ใน Facebook นะครับแฟนเพจนะครับ ก็วันนี้คงได้รับความรู้กันไปพอสมควรนะครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ